กาเยก่อนเลย
เอากาเยกันเด็กๆพูดได้ก็พูดตามกาเยนะวาจานะวาเจตสวาพุทเทกุกมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตุอริยันตังกะลันกะเลสังวริตุงวพุทเท กาเยนะวาจานะวาเจตสวาธัมเมกุกมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุอริยันตังกะลันกะเลสังวริตุงวธัมเมกาเยนะวาจานะวาเจตสวาสังเคกุกมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอริยันตังกะลันกะเลสังวริตุงวสังเค
จับข้างหลังก็จับ
ยายรับ ปีเก่าผ่านไปแล้วยายปีใหม่เข้ามาแล้วเด้อพาลูกพาหลานมาขอพรจากยายเด้อพาดพังด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมาขออโหสิกรรมอย่าได้ให้ลูกหลาน มีบาปมีกรรมเนาะบางทีก็พลาดพลั้งไป โดยบ่เจตนาทุกอย่างนะเจตนาบ่มีจักอย่างหรอกค่ะบางทีอาจจะบ่ได้เจตนาเนาะก็ขออโหสิกรรมอย่าได้
แม่นี่จ้ะ ขอปรารถนาของแม่ใจแม่นะลูกหลานของแม่นี้ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปหน้า บ่ให้ตกทุกข์ ตกทุกข์ขอให้พ้นทุกข์มีสุขขอให้พ้นทุกข์ความสุขสุขก็สุขยิ่งไปเด้อลูกเอ๋ยนี่เลยก็ ให้มีได้ชอบประกอบด้วยบุญ บุญกุศลผลบุญที่เจ้านี้ มัน ต้องเรียกนำอะไรกับใครมาไม้แล้วเขาก็สูงสูงแล้ว อันนี้ส่งสูงส่งแล้ว ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปนะ
ขอเป็นตัวแทนลูกๆทุกคนเนาะยายเนาะลูกหลานทุกคนอยู่ไกลเขาก็ได้มานี่ก็ขอเป็นตัวแทนลูกหลานทุกๆคนเด้อ
เด้อ
เทวบุตรเทวดามาเป็นสักขีพยานเนาะลูกหลานทุกคนว่าเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป
ไปเด้อ
มาปรารถนาทุกๆคน
ก็พัฒนาตลอด
สาธุ
ใจของแม่นี่ขอให้มีความสุข
อากราบสามครั้ง
ขอให้มีสติปัญญาความอดทนเลยเด้อน้องหลานคนนี้นะ
เอาถ่ายรูปนิ่งส่งไป
เอา
มา
ยาย
เร็วมา
ยายนี่
อีกรอบนึง
โอ้ย
นั่งไหน
เอาน้ำฝนนั่งนี่
จับแล้วก็ถ่ายตรงนี้อย่างเดียว
ปวดเป็นมือขวายาย อยู่กับยายตลอด
พ่อนั่งหน้า อยู่กับยายในห้อง
อ่ะ เห็นตั้มไหมเห็นพี่ตั้มไหม นั่งลงหน่อยก็ได้
เยอะ หนึ่งสองยิ้ม
สวัสดีครับท่านผู้ชมในเช้านี้กับพี่น้องทางสกลก็จะกลับนะครับ ก็จะให้ลุงทำไมอวยพรมางานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ปีที่2ของภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลนะครับก็ให้เพิ่นอวยพรจักหน่อยก่อนกลับมื้อนี้นะครับ อวยพรให้ได้
อวยพรให้อยู่ดีมีแรงแล้วมานอนเข่าคอคืนนี้ก็
ร่ำ
ให้ร่ำให้ร่ำรวยร่ำรวย <laughs> ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหมดแล้ว ให้โชคให้มานแล้ว
มาผักเขาข้อหนึ่งคืนเป็นยังไงเด้อ
มาผักเขาข้อหนึ่งคืนก็ให้อายุยืน1 ปี <laughs> ให้ร่ำให้รวยเด้อ
สาธุเอาสนั่นเป็นไงฝากช่องนะสนั่นชาแนล
อันนี้ก็ฝากช่องสนั่นชาแนลเด้อนี่ครับ
ยังบ่ได้ตั้งแค่ฝากไว้
แค่เปรยๆไว้ซื่อๆครับ
<laughs>
อันนี้ก็
ภัทรวดี
อันช่องภัทรวดีไดโดฟาร์มชาแนลกับช่องแนวดีพรหมประศรีครับ
ทำร่วมทำบุญเป็นยังไงเด้อ
โอ้ยอิ่มอกอิ่มใจแล้วอิ่มบุญนะมีอีกแล้ว มาก็อวยพรให้อันแนวดี อายุมั่นขวัญยืนเด้อให้อยู่ดีมีแฮงให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยได้ทำมาค้าขึ้นตลอดไปส่งพักดี <laughs> อ้าวขอบบุญขอบคุณแค่นี้แหละครับ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
ฮะ
จะไปส่งแม่ตุ๊กตา
ไปเที่ยวเมื่อวานตาดีพาไปเที่ยวได้
จับไม้
กาเที่ยวกาหัง
กังหันลมแล้วก็วัดอย่างก็มาถือไม้วัดอย่างก็วัดอย่างเมื่อวานวัดผาซ่อนแก้ว บอกแม่ตุ๊กตาเมื่อวานไปเที่ยวลา
ไปกินข้าว
บอกแม่ว่าไปเที่ยววัดผาซ่อนแก้วเมื่อวาน
ผาซ่อนแก้ว
ดิ้นได้หมดเป็นอย่างมันกันสั่น
เจ้าใส่กับบ้านเบามันเบา
อีกอันนี้กับปลานี่
ให้เลยเหรอ
แล้วกินข้าวได้เนี่ยกินนี่หรือกินตามทางอันนี้บ่รู้นะ
ไม่ของค้าขายวะเนาะ
ให้คนค้าขายมาเอาของดี
ตามมามีส่วนร่วมหน่อยเราอ่ะ อันนี้เอาให้ อันนี้เอาให้
มันถือว่าคารวะคารวะหั่นน่ะ
อันนี้ ของ
คารวะ
ได้เป็นส่วนน้อย
คารวะ
ทางการปลุกเสกจาก พระอาจารย์เปลี่ยนหลวงพ่อเปลี่ยน
อาจารย์
พระอาจารย์ วัดมาบจันทร์
วัดอาจารย์ อนันต์
ที่เป็นเพิ่นครูบาอาจารย์ใส่ค่ะ วัดป่า อันนี้เอาไว้ให้อาภีกับเหลือแค่3องค์
หมู่นี้คือจะคารวะป้าเนาะว่าเหตุให้หยังลำบากว่า
อันนี้ให้ป้าเด้อ
ให้ลำบากว่าอ๋อสุขภาพบ่ค่อยดีก็ ให้มาร่วมบุญ คืออย่าให้บาปอย่าให้น้องนุ่งบาป
ต่อไปก็ให้ป้าสุขภาพแข็งแรง
อันนี้ให้ กินขนมตามทาง
เออ ครับสาธุสาธุ
พี่
จะต้องให้สุพีเองเหรอวะเนื้อมาให้ไปงั้น
ก็ค่าน้ำมัน ไอ้นั่นถึงมื้อ
ใส่ค่ารถเนี่ย
มันเบ้าตรง
เอา
โอ้ยมาเขินกันแล้ว นั่งนั่ง สตาร์ทมาเอาตังค์
อุ่นเบา
สตาร์ทมาเอาค่านมเร็ว
เบาค่อยกระเป๋าเนี่ย
โอ้ของฝาก
ซักเอาสองน้ำ
ให้แต่ดึกตี 4นึกว่า
ค่อยบ่ใส่
ให้แล้วขึ้นมาแล้ว
หน้าหนาวจังใส่หน้าแดง
เปกันแล้ว
เดี๋ยวเป็นสาวแล้วค่อยมา โอ้ย
สตาร์ทเดินไปนอกลูกสตาร์ทนะ ได้แต่มา
ซื้อขนมมาไปกินข้าวได้
แล้วกินนี่แล้วกับข้าวแล้วยัง
ไป นี่นี่ก็เอาไปนะ
ลูกสตาร์ทนะของเล่นเลย
เดี๋ยวได้กิน
กับข้าวแล้วแล้วเนี่ย ไปกินข้าวกัน
โอ้
ไป
คอยว่าให้เจ้าใส่ได้อันนี้เพราะว่ามันตัวน้อย
งานแม่เป็นคนเลือกเอาตัวนี้
ตอนนี้ว่าจะเอาเสื้อมาให้เขาสองคน
อยู่ตัวละอาจจะแวะเอาเนี่ยตัวน้อยมันเบอร์ 40จะใส่ได้ อันนั้นให้
วันนี้คืออันงาม
อันนี้ให้ลูกสาวเพิ่นมา มันกระเดียวสวยมันว่ามันติดมันเขียวโอ้ยมันจะ
ไปกินข้าวกันเถอะ
น่ารักจะตาย
กินข้าวกินข้าวได้เดินทางแต่เช้าอันนี้ เก็บภาพแม่ลูกไว้หน่อยมาเที่ยวไม่ค่อยได้มา จะได้จำหน้าได้อยู่ในช่อง YouTube <laughs> จะได้เห็นในช่อง YouTube
เดี๋ยวพอถ่ายรูปไป
อ้าว
กล้องเนี่ย
ช่วงนี้กำลังกินข้าวเด้อ ที่ได้กลับบ้านกัน เดินทางปลอดภัยไปบ้านกัน กินข้าวอิ่มหนำสำราญแล้วค่อยออก
มีชัยผู้ไปมีโชค
<laughs>
เราที่เรื่องเรากลับมาเลยนะ
ยายก็มากินข้าวเป็นหมู่ ได้สุขภาพแข็งแรง อุตส่าห์มานำมาได้ โอ้ย ใครจะคิดว่าจะมาเนาะ
ว่าไปเล่นๆ ลองเบิ่งใหม่
<laughs> ก็คิดเห็นไอ้นวลครับ แฟนเพิ่นนั่นน่ะ ว่าอย่างน้อยก็ให้ความสำคัญแม่ เอาความคิดแม่เป็นใหญ่ อันนี้มองนะ มองแบบนี้ ก็ถือว่า
เลี้ยงแม่เนี่ย
<laughs> แล้วความเจริญรุ่งเรืองก็อยู่กับโตละเท่านั้น เพราะว่าดูแลพ่อแม่น่ะคืออานิสงส์สูงจังละ ยกตัวอย่าง อย่างป้ากับลุงดูแลยายนะ คือดูแลนะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพก็แข็งแรง
ยายรวยว่าจะมากู้
<laughs> กลับไปก็ประกอบอาชีพเป็นหยังก็
ยายรวย
มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองละทีนี้ อันนี้เป็นคลิปส่งท้ายวันทำบุญนะครับ มื้อนี้ 30 มื้อนี้ 30 วันหวยออกนั่นนะครับ อ้าว เดี๋ยวกินข้าวก่อน
ดูครับ ดูครับก่อน ดูครับก่อน ใส่กระเป๋าด้วย กระเป๋าด้วย เดี๋ยวเอาไปอีกไอ้ถุงเดียวอะฮะ มันบ่เบิดเลยเนี่ย
อันนี้ขนมอย่าลืมมัน นี่ของฝากให้ยาพ่อปิ่นเด้อ เวลาจัดการไปให้ ฝากยาพ่อปิ่นแน่ ฝากญาติทางสกลนครกำลังกลับ กำลังจะกลับ นวลซอยค่าน้ำมัน สตาร์ทได้ยังตัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว ให้ตาหอมก่อน โอ้ย
ได้แล้วมาแบ่งกันหน่อยดิ ใครได้ตังค์อ่ะ แบ่งกันหน่อย
อ่ะ คนน้อยเนี่ย อ่ะ คนน้อย อ่ะ ขนมตามทางเด้อ เอาไว้ให้ตุ้ยดิ
ขึ้นบ้าน โอ้โห
<laughs>
เอาเงิน
โอ้ย สร้างความเอาตังลนสร้างความหาแม่ตุ๊กตาเด้อ
เอาตังค์นะเนี่ย
บอกให้ได้บอกให้ตาว่าไง
บอกแม่ตุ๊กตาหยัง
ขอตังค์หน่อยว่าสิบอกแม่หนู
ไปไปไป
ขอตังค์กับแม่หน่อย
ขอตังค์
ตุ๊กตาไอ้นั่นนางมันยังบ่มา
ไปจังไดหักใส่บนเหลียวอยู่
พักท่านได้แล้วอยู่
ขอตังค์กินปีใหม่วันนี้
ของพี่เดี๋ยวลูกอันนี้ของพี่ตุ๋ย
ฮะโอ้ยว่างตักไผตักมันแล้วเนาะไปได้หลายก็ว่างตักหลายเนาะ
ของพี่ตาก็มีแล้วแล้วไปฉีดยาโควิดเดี๋ยวเขาเรียกนะเบิ้ง
ของพี่ตั๊กก็มีแล้วเหรอ
อ้าว
ได้เงิน
นั่นเลย
ของนางคุยอันนี้
<laughs> โอ้ย
มาตุยไปใส่ค่ะ
แล้วเอาเงินให้
เอาให้ยายให้ยายให้ตุ๋ยเด้อ
หมากมาละนะ
ให้ตุ๋ยก่อน
เอาไหมทั้งรถอะไร
โอ้ยคนเสื้อแดงไหนคนเสื้อแดง ไปเอาตังค์ให้คนเสื้อแดง คนเสื้อแดงคนว่าเขาจำคนสีผิดดิ
บ่จักซื้อบ่จักซื้อ
เสื้อแดงในปากี
จำซื้อ
ไหนเสื้อดำอยู่ไหน
ป้าเกต
ซื้อบ่ได้
ถิ่มของไอ้ตุ๋ยเด้อลูกของไอ้ตุ๋ย
ยายเกตเป็นคนเอาให้
ให้ยายให้ตุ๋ยแล้ว
ยาย
เอาให้ยายให้ตุ๋ยเด้ออ่ะ ว่าให้ตุ๋ยมันกินก็ได้
ยายเก
ของตุ๋ย
ตเอาให้
ไม่ชอบไปใส่ละ
ยายเกดเอาให้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
ตังค์นะให้ยายกันลูกให้ยายให้ตุ๋ยเด้อ
มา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 
ให้ยายละลูก
ขอครับขอ
หนูเอาไม่ได้เหรอลูก
มันก็อยากได้ได้เบิ่งมันตาเป่า
กิน
โอ้ยเด็กน้อย
โอ้ยแม่ตุ๊กตาก็อยากเห็นหน้าดิ แม่ตุ๊กตาว่าโอ้ยคิดถึงจัง ลูกชายผู้เดียวคิดฮอด เอาหิ้วผักขึ้นรถ
เอา
ไป
มาที่ช่วยกัน
ตาถือก่อนเอาหิ้วผักไป
อ่ะเร็วๆ
หิ้วผักขึ้นรถ
หิ้วเลย
เดี๋ยวเอารวดไปเลยฮะ
สตาร์ทหิ้วอันหนึ่งเลย ไปเลย
หนัก
<laughs>
มาถือเงินบนนะ
โอ้ย ครับไปเดินขึ้นรถไปจัดที่
นั่นๆรถไหมถุงมึง ถุงมึงรถนะ
มากนะบอก
เออมากันละไปลูกพี่เก็บมานะ
หนูโตหนูมาเยี่ยมยายใหม่นะคะบอกยาย
ยายก็มาส่งหลาน
ยายสุขภาพแข็งแรงเด้อมาลูกนะ
ให้ต้นไม้บุกเจ้านะไปขังขั้วเจ้าไหม
ให้ยายสุขภาพแข็งแรงนะคะ หนูโตแล้วหนูก็มาเล่นกับยายใหม่
เห็นมันขึ้นไปในต้นไม้นะ
โตแล้วหนูจะมาเที่ยวหายายนะคะ
ต้นไม้เย็นอยู่หรอ
แม่ตุ๊กตาเขาอยากเห็น
ของใคร
เฮ้ยว่างไว้
ก้อย
ในมุมอ่ะ
ไม่ต้องก้อย
ต้องมาพูดว่า
ของน้องก้อยอันไหน
หลาย
ของน้องก้อยอันไหน
อย่าง
เราหลุดน้องก้อย
นั่นแหละก็นั่นแหละ
อันนั้นของไอ้
เด่น
โอ้
ขับรถมาจากกรุงเทพคนเดียวมา
ไอ้เดียว
ปิวจะฝากอะไรถึงวะ
ไม่รู้ว่า จะฝากไปให้ ก็บอกไม่มีที่
ที่ว่านะฝากตังได้
อยากห้ามฝาก เอาไม่คิดถึงไม่บอกคิดถึงล่ะ ก็ไม่รู้จะฝากอะไร
ไม่บอกความ
เงินว่าก็เยอะแล้วเหรอ
ไม่คิดถึงเขาเหรอ
ว่าจะ
บอกเขา
ให้ไม่มีที่ใส่แล้วน่ะ
บอกเขา ว่าคิดถึงนะอ้ว ไม่พูดเหรอ ยิ้มเฉย
ไป
ไปไปไป
น้ำใครเนี่ย
เดี๋ยวค่อย จะได้ไปของตาอย่าง
ส่งลงไปรษณีย์ไง ไปส่งไปเลย
ให้เคอรี่ไปส่ง
ไปส่งไปเลยแหละ
มาจัดไว้เลย ได้มานั่งมาขึ้น ได้มาขึ้น ได้กระเป๋าเราอ่ะอยู่ไหน ขนมเดี๋ยวก็ลืม เอาให้ยายมาทางที่ดีกว่า ยาย
โอ้ยได้ดาบเพชรบูรณ์ไปแล้ววะ
คนสั่งไปมาได้มาทางที่ อยู่หันแหละอยู่หันนะ ยายมาเนี่ยจะไปสั่งยายไปบ้าน
ยายครับ อยู่ดีแม่เด้อเจ้าก็ดีเอาดีเอ้ย
สาธุ
เด้อโชคหมานร่ำรวยกว่านี้ขึ้นไป เจ้าก็อยู่ดีมีแรงขอให้ไปได้มาอีก มาเห็นแล้วเป็นใจอยากมา ค่อยเสียใจค่อยยากบ่ได้ธรรมดา
อาดีของเราเนาะ
นั่นแหละ
แต่คนที่คิดมันจะเป็น
โอ้ยเอาเลยเอาให้เลยฮะ
ไปซื้อมาพร้อมกัน มันเบา มันเบามันบ่นักสู อันนี้ข้อหัวได้ไหม เวลาหนาว
จะเอาลูกครอบหัว
เอาสวัสดีครับก่อนเดินทางปลอดภัยสวัสดีครับ
ดาบก่อนครับฝากความคิดถึงหาแม่ตุ๊กตาด้วยนะ
แม่ตุ๊ก
มาเดี๋ยว
ตุ๊กตา
แม่ตุ๊กตาครับบอกก่อน
คิดถึงสตาร์คิดถึง
แม่ตุ๊กตาครับ เอาบอกแม่
เจ้าเนาะ
แม่ตุ๊กตาครับ คิดถึงแม่ครับ พ่อด้วย
สู้
ร่ำรวยนะบอกแม่กับพ่อสู้ๆนะ สู้ๆสู้ๆนะ
เดี๋ยวจะเอาให้ชัดพ่อแม่สู้ๆนะ
บอก
พ่อแม่สู้
พ่อแม่สู้ๆครับ
พ่อแม่ดู อาดูดู
โอ้ยเขินกล้อง
มาจะยายถึง
ไปเถอะไปเถอะ
ไป เดินทางปลอดภัยทีนี้
อันนี้เด็กกระเป๋าไผเนี่ยบ่เอา
ไอ้ตุยเนี่ยล่ะ อยู่
มันจะอยู่นี่เหรอวะ แล้วไม่อยู่ไหนเนี่ย
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัย ผ่านไปทั่วเลยพี่
เล็กไว้นั่งบอดิ
เดินทางปลอดภัย
ดาบเพิ่นให้ลืมซะละ เอาขึ้นไปน้ำ
อย่าเพิ่งคุมดีเลยเด้อไปฮอดบ้านจะได้คุมไม่เด้อ
เอาซะบ่คุ้มหรอกขนาดเอา
ลมพัด
เดี๋ยวมัดไว้ก่อนเดี๋ยวไปฮอดบ้าน
ลมพัดไป
บ้างใส่ตักให้วะเนาะ
ไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้น อันมีคนนั่งบ่ทางหน้า
ไม่ยกสวยได้ไหน เดี๋ยวเพื่อโยกได้ป่ะ
ล็อกมาแล้ว
บ่มีคนนะ
โอ้ยล็อกมาสิ
มันบ่มีคนนะ
หมอก
บอกแล้วบ่มีคน
ล็อกจากเล็ก
เปิดท้ายให้เปิดท้ายนั่งไปเลย
เปิดท้ายนั่งไปเลยก็ได้
น้องลูก
เปิดท้ายนั่งไปเลยเพราะว่าจอดเงินดี
เนาะเลขอันเดียวกัน42คือกันนี่ กับคันนั่นแหละ
เข้าเป้า
42คือกันกับคันวีโก้เลย
เปิดเครื่องกันไปครับ
เห็นละอ่ะไปไปโชคดี เออ โชคดีโชคดี
ตุยเต็มลงแล้วต้องไปนี่นะ
อย่าหลงทางนะครับ
เอาดาบไว้หน้า ไปเอาดาบน้องไว้หน้าเดี๋ยวหาย
คุณรถท่อขาดจากรถเคลื่อนขึ้นได้
เอาไว้หน้า
ไปเด้อ เอาไว้นี่นะที่กระดูกน้ำที่กระเป๋า
สวัสดีครับ
เร็วเร็ว
ไป เอาเดินทางปลอดภัยนะ เอาบายบายตาก่อน
บายบายก่อนบายบายก่อน
บ๊ายบาย
ไปเจอหน้ามาใช่พ่อ
ไป เอาเดินทางปลอดภัย เอาโชคดี คนกลับก็โชคดี อย่าลืม42นะ <laughs> โอเคครับ ครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ทางช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนล นะครับ เป็นบรรยากาศของการส่ง ญาติพี่น้องกลับสกลนครนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ